เซตที่ 4 ครับ มาดูกันว่าจะเป็นทีมไหนที่จะได้ชัยในเกมนี้ไปนะฮะกับฉากชื่อว่ารูนเบิร์กครับหรือว่าซากเมืองฮะ เริ่มมาแล้วครับ ตอนนี้ PVP ฮะกับ IG สีส้มก็ยังเป็นทางด้านของ PVP เช่นเคยนะฮะ นี่ครับ ดูเหมือนว่าเริ่มเกมมา IG มากับซ้ายหมดเลยครับ ส่วน PVP มากับขวาครับ นี่ฮะ IG นี่บุกมาค่อนข้างจะเยอะนะถึง 6 ตัวครับ ขึ้นมาด้านซ้ายส่วน PVP อยู่ด้านขวาครับ มีอยู่ 1 2 3 4 5 คันฮะ นะดูเหมือนว่า PP หลังจากเสียเกมที่แล้วไป เขาไม่กล้าบุกแล้วนะฮะ เล่นเกมให้รัดกุมมากขึ้นนะ เกมตะกี้นี่พลาดไปนิดนึงนะทำให้ตอนนี้ PVP ครับนะฮะค่อนข้างจะเล่นแผนตั้งรับแล้วนะ เน้น ชัยชนะครับนะฮะ รัดกุมแล้วก็ป้องกันอยู่ที่บ้านของตัวเองนะ ส่วนทางด้านของทีม PVP ครับ ก็ยังอย่างที่บอกก็ตั้งรับอยู่นะ IG ก็บุกขึ้นมาตรงกลางฮะ ด้านซ้ายครับตรงน้ำพุฮะนะครับนี่ฮะ ผมจะพยายามมองหน้าเพื่อนๆแล้วกันนะฮะ แต่มันก็ทำไม่ได้นะต้องอย่างนี้เลตาดูนู่นแล้วก็พูดอย่างนี้นะ ด้านล่างครับมีมา1คันแล้วนะเป็นทางด้านของ PP 2คันด้วยครับเป็นทางด้านของ Light Tank ฮะที1 2คันครับมาแอบสืบราชการลับอยู่ว่า ดูว่า IG เนี่ยเขาตั้งรับที่ตรงไหนเขามากลับซ้ายกลับขวาอยู่หน้าอยู่หลังหรือมีตัวกันอยู่ที่บ้านเนี่ย ค่อนข้างจะเช็คละเอียดครับนี่ฮะมีการเช็คที่มุมด้วยนะเช็คตรงกลางแล้วก็วิ่งไล่คือไม่อยู่กับที่นะพยายามจะกระจายตำแหน่งนะเพื่อที่จะเช็คว่าคู่ต่อสู้เนี่ยอยู่ตรงไหนฮะ นะครับเดี๋ยวรู้แน่ว่าใครจะได้แชมป์คว้าเงินรางวัลไปกว่า3ล้านบาทครับนะฮะ ซึ่งเป็นเงินรางวัลที่เยอะมากครับนะเงินไทยประมาณ3ล้านนะฮะ ที่1ได้1.8 ล้านนะ3ล้านนี่คือเงินรวมนะครับที่1.8 ล้านนะฮะที่2จำไม่ได้ฮะ นะฮะ1.8 ล้านแบ่งกัน7คนนะก็โอ้ยคนละแสนกว่าฮะ นะคนละเกือบแสนเหยียบแสนเยอะนะฮะ แล้วตรงนี้ฮะด้านบนครับซัดกันแล้วครับโอ้โหด้านหน้า1คัน2คัน3คันเนี้ย AMX ครับดูการวางปืนของเขานะนี่ครับ AMX ลูกแม็กปืนคู่ครับแล้ววางพาดกันแบบนี้ครับเท่ากับยิงแบบ double นะครับนะฮะแล้วก็เรียบร้อยครับคันแรกโดนไปแล้วนะเป็นทางด้านของทีม PVP ครับโดนไปก่อนแล้ว1คันนะฮะ อูแล้วก็คันที่2ได้ไหมไม่ได้ครับติดขอบหินฮะ เนี่ยครับ ติดขอบหินครับ นิดนึงฮะตอนนี้ PVP เสียเปรียบครับเสีย Heavy Tank ไปแล้ว1คันนะฮะ นะฮะ เสียรถถังไปแล้ว1คันครับ นี่ครับดู step การเล่นครับ AMX 50 100ครับเขาหันหลังยิงนะฮะเขาไม่เอาด้านหน้ายิงฮะ เอาตูดหันตูดมาเอาตูดนำแล้วก็เอาปืนยิงมาจากด้านหลังครับนี่ฮะ เป็นเทคนิคฮะ นี่ครับ เนื่องจากว่าปืนมาอยู่ด้านหน้านะสำหรับทางด้านของ AMX ไงนะครับก็เลยเล่นแบบนี้เลย ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเล่นแผนไหนอะไรไงฮะ นี่ครับขึ้นมาด้านหลังฮะ ตรงกลางเริ่มจะซัดกันแล้วครับเหลือเวลาอีก4 นาทีครึ่งครับ เหลือเวลาอีก4 นาทีครึ่งนะ นี่ครับ ดันกดดันขึ้นมาแล้วนะ IG ครับดันรถถังขึ้นมาแล้วนะฮะ1 2 3 4 5 คันครับ PVP อยู่ด้านหลังอยู่นะฮะตรงนี้นะ และยังไงครับ ถอยมาก่อนครับ4นาทีสุดท้ายครับ นะ อีก1นาทีจะเป็นเวลาแห่งการปะทะกันนะเพราะปกติเขาจะปะทะกันประมาณนาที3นาทีสุดท้ายนะ 2-3 นาทีสุดท้ายครับแล้วแต่เกมแล้วแต่แผนที่นะบางเกมบางทีเขาก็บุกกันเร็วฮะ นะครับ เนี่ยฮะ ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับ3นาทีสุดท้าย รถถังเหลือเท่ากัน6คันนะครับแต่ว่า tier รวมเนี่ย PVP เสียเปรียบนะฮะเพราะว่า IG เนี่ยเขาจัดการเอาแล้วตอนนี้ครับ IG บุกมาแล้วครับ2คัน cap ฐานครับเป็นรถถัง AMX ครับนะแอบมา cap ฐาน2คันครับแล้วลุมยิงแบบนี้ PP กำลังจะเงิบครับแล้วก็เลือดไหลเป็นน้ำครับ IG กลับมาแล้วครับนะแล้วเนี่ยวิ่งขึ้นมาตรงนี้ PVP กำลังจะโดนไป1คันแล้วอู่โรบินนะกำลังจะโดนยิงตายครับ นี่ฮะยังไงครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะเกมนี้ครับจะตีเสมอ 2-2 ได้หรือไม่ IG เอาแล้วก็ PP โดนไปแล้ว1คันครับตอนนี้ IG ครับได้เปรียบครับ PP โดนไปอีกแล้วครับตอนนี้ PP เหลือแค่3คันเท่านั้นครับ IG เนี่ย5คัน6คันครับโอ้โหแล้วเนี่ยครับ PVP กำลังจะเสียเกมนี้ครับ กำลังจะเสมอกัน 2-2 ครับสำหรับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ Tanks Asia Master Grand Final ครับที่จัดขึ้นที่งานไทเปเกมโชว์ครับนะ โอ้แล้วก็เนี่ยไม่น่าจะรอดครับขึ้นมาแบบนี้ 2-1 ฮะ และ AMX ก็เรียบร้อยครับโรงเรียนฟิลิปปินส์ไปนะฮะเหลือแค่2คันเท่านั้นสำหรับ PVP แล้วก็เข้ามาก็ไม่รอดครับตอนนี้ฮะ PVP กำลังจะแพ้เกมนี้ฮะทำให้ตอนนี้เสมอกันไปแล้วครับ1-2 ต่อ 2 เกมฮะ เป็น IG ที่ชนะครับเอาแล้วไงครับอะไรเกิดขึ้นได้ครับแฟนๆ IG ครับมีเสียงมาแล้วหลังจากเงียบอยู่นานครับนะฮะฮ่าฮ่าฮ่าครับนะบอกแล้วเอาแล้วไง IG นะ
This guy's
เอาแล้วครับนะอะไรเกิดขึ้นได้ครับ
They how road has been
โอ้ตาแบทแมนเราใส่หน้ากากกลับมาอีกแล้วนะเริ่มเครียดแล้วนะตอนนี้นะ
States.
นี่ครับ